บุคคลทั้งหลายที่จะเป็นบุคคลที่พอจะพูดกันรู้เรื่อง พอจะนำไปสู่อริยะจยธรรมได้ ท่านยังใช้คำพิเศษอีกคำหนึ่งว่าโสตพังมันเยยยุง คือพอที่จะรับฟังคำสั่งสอนได้พูดกันรู้เรื่อง หมายความว่ามัน ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกๆคนเข้าใจสนใจในเรื่องเหล่านี้ได้ อย่าว่าแต่พระสงฆ์ธรรมดา อย่างอาตมาอย่างครูบาอาจารย์ทั่วไป พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถทำให้คนเข้าถึงธรรมเหล่านี้ได้หมด เพราะว่ามันต่างกันมากระดับจิตใจของคน ท่านจึงเปรียบคนทั้งหลายเหมือนคนไข้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนไข้ในโลกนี้มีอยู่สามจำพวก คนไข้จำพวกหนึ่งนั้น จะมีหมอก็ตาม มียาก็ตาม ไม่มีก็ตาม เขาจะไม่ตาย เขาจะหายไข้หายป่วยเองเขาจะพยายามหา เขาจะพยายามบริหารตัวเขาเองจนหายไข้หายป่วย นี่คนไข้ประเภทหนึ่งมีอยู่ในโลก อีกคนไข้ประเภทหนึ่งนั้น หมอดีแค่ไหนก็ตาม ยาดีแค่ไหนก็ตาม เขาจะไม่ยอมให้หมอรักษา เขาจะไม่ยอมกินยา เขามีแต่ตายท่าเดียว นี่คนไข้ประเภทหนึ่งมีอยู่ในโลก อีกคนไข้ประเภทหนึ่ง ถ้าไม่มีหมอเยียวยา ไม่มียารักษา เขาจะต้องตาย แต่ถ้ามีหมอ ถ้ามียา เขารู้เขาเห็น เขาได้ยินอยู่ไกลแค่ไหน เขาจะไปหา แล้วเขาจะยอมรักษาพยาบาล เขาจะหายจากป่วยไข้นั้น ฉันใดคนในโลกนี้ก็เหมือนกัน เราตถาคต หรือสาวกของเราตถาคต อริยะเจ้าอริยชนมีก็ตามไม่มีก็ตาม คำสั่งสอนมีอยู่ก็ตาม เขาจะไม่สนใจใฝ่ฟัง ไม่ให้ความร่วมมือเหมือนคนไข้ที่ไม่ยอมกินยา บุคคลเหล่านี้จึงไม่ได้รับประโยชน์อะไร ในศาสนานี้ในคำสั่งสอนนี้ แต่อีกพวกหนึ่ง ไม่มียาก็ตาม ไม่มีหมอก็ตาม เขาไม่ยอม เขาไม่ตาย เปรียบเหมือนคนอีกจำพวกหนึ่งในโลกนี้ พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นก็ตาม พระอรหันต์จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม เขาจะพยายามศึกษาค้นคว้าไตร่ตรองในเรื่องราวของชีวิตของเขาเอง เขาจะพยายามนำตนของเขาให้ไกลห่างจากทุกข์จากปัญหา บุคคลพวกที่เราได้ยินบ่อยๆ คือพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างนี้ ต่อมาอีกคนจำพวกหนึ่งซึ่งมีจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน คือยามเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วโหยหาหมอเรียกร้องหายา เหมือนมนุษย์ในโลกนี้เมื่อได้ยินเมื่อได้ฟัง คำสั่งสอนของพระศาสดาสาวกของพระพุทธเจ้าหรือเราอริยชนทั้งหลาย เมื่อเขาได้ยินได้ฟังแล้วเขาจะเกิดความศรัทธา จะเข้าไปหาจะนั่งใกล้จะเงี่ยโสตลงฟังจะสดับฟังธรรมนั้นจะทรงธรรมนั้นไว้ในใจจะเอาไปคิดไปใคร่ครวญอรรถปริขา ขบ ให้แตกด้วยทฤษฎีเข้าถึงอรรถถึงธรรมนั้นหลังจากนั้นก็นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติจนประจักษ์แจ้งสู่ความเป็นจริง